สวัสดีค่ะ พี่ข้าวน้องเค้ก
น้อง เรามา
พวกเราจาก Funny Kids อันนี้นะคะ
เราจะมารีวิวของเล่นใหม่ค่ะ
อ่ะที่ชื่อว่าเอลซ่ากับอันนานะคะ มันคือไข่
เซอร์ไพรส์
อ่านะคะ แล้วไข่เซอร์ไพรส์ตัวนี้นะคะ พอเราเปิดมานะคะเอ้ยค่ะ พอเราเปิดมานะคะ จะเป็นนี่ค่ะ ตุ๊กตาหลายแบบเลยนะลักษณะกล่องนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่ะ
กล่องสีฟ้าค่ะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นสีขาวปนฟ้าหน่อยๆค่ะ
อืมใช่แล้ว ค่ะเอลซ่าค่ะ
นี่มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย
น้องเค้กคะพี่ให้น้องเค้กเปิดเลยค่ะ น้องเค้กนี่
เดี๋ยวก่อนค่ะในกล่องมีกี่ มีกี่ลูกคะ
สามค่ะ
สาม
สามลูกแล้วข้างๆกล่องถ้าเปิดมาจะเป็นแบบไหนมั่งอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเนี่ยมันจะมีของอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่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 เลย
ใช่ค่ะ มันจะเป็นของแบบนี้กันนะคะ
ไหนดูสิ มีของแบบไหนมั่ง
แบบนี้
ให้เราเซอร์ไพรส์เปิดดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ว่าเราจะได้แบบไหนค่ะ
โอเคเราลองเปิดกันเลยนะคะน้องเค้กอยากเปิดมาก
เปิดกันเลยค่ะ
น้องเค้กอยากเล่นมากเลยนะคะ น้องเค้กรอโอกาสนี้มานานแล้วนะคะ
นี่นะคะเราก็แกะฟอยล์ออกแล้วค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะแต่อันนี้คือแกะแล้วค่ะ ข้างในก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
โอ้โห ว้าว น่ากินจังเลยนะคะ
มันจะเป็นฟอยล์รูปเจ้าหญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่อย่างนี้เลย
มันจะเป็นเจ้าหญิง เอลซ่า
เจ้าหญิงเอลซ่าฟอยล์หุ้มอยู่ใช่ไหมเป็นรูปไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคหนูของข้าวอยากแกะแล้วนะคะเดี๋ยวลองแกะดูนะข้าวลองแกะดู
ดูเลย
ก็อยากจะไอ้นี่นะคะจะดูว่าข้างในเป็นอะไรนะคะลุ้นมานานแล้วค่ะ
ลอง มีอะไรเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ
อ่าเดี๋ยวลองมากินเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรูปไข่หน่อยมาใกล้ๆหน่อยสิ
ข้างในก็จะมีพวก
มันก็จะมีเสียง
ของเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าลองลองกินลองลองแกะกินข้างในกันเป็นช็อกโกแลตเคลือบนะคะ
อืมน่ากินจังเลยค่ะ เอ๊ะอะไรเนี่ย
ช็อกโกแลตเคลือบอยู่อ่าน้องเค้กลองกิน
อืม
ป้อนกันมั่งสิป้อนกันมั่งสิสองคนไหนเค้กลองป้อนพี่ข้าวมั่งเค้กดูอร่อยเนาะไม่เหมือนสตรอเบอรี่เมื่อกี้เลย
อืม เป็น อืม อืมนี่ค่ะน้องเค้กเป็นช็อกโกแลตเน้นๆเลยค่ะ หวานค่ะ
หวานนะคะ
น้องเค้กคะ อร่อยกว่าสตรอเบอรี่ที่แล้วเยอะเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ไหนดูหน้าเค้กหน่อยโหดูฟินเนาะ
อร่อยค่ะ
หวานมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะ
เราก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มี snowman
อันนี้ อันนา
ไหนดูอันนาอีกรอบสิ
และเหลือ
อันนาค่ะสวัสดีค่ะ
ช้าช้าช้าๆค่ะ
หนูชื่ออันนานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ snowman
อ่ะเหลืออีกอันนึงใช่ไหม
เหลืออีกอันนึงนะคะ
เรามา
เรามาลุ้นกันเลยค่ะ
ตัวอะไรเอ่ย
Snowman อีกแล้วค่ะ
อ้าว snowman ได้เพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนกันค่ะ
Snowman คือตัวอะไรอ่ะ
ตัวหิมะที่เจ้าหญิงปั้นไว้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แล้วมันเกิดมีชีวิตขึ้นมาค่ะนี่เจ้าหญิงคนนี้เลย
โอ้โห
ปั้นไว้
น้องเค้กนี่แฟนพันธุ์แท้หรือเปล่าเนี่ย
อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าหญิงอันนานะคะ มีองครักษ์สองตัวนะคะ
สองตัวค่ะ คือ snowman ค่ะ
นะคะ
Snowman เหมือนมีจมูกเป็นแครอทเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาจริงเหรอพี่ไม่รู้เนี่ย
ถูกต้องแล้วค่ะพี่อีฟ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพุงมันใหญ่จังอะ
ก็เพราะว่า มันกินเยอะค่ะ
เพราะว่า
เหมือนเค้กเลย
ใช่หุ่นเดียวกันเลย
แปว
นี่องครักษ์มาแล้ว
อ่าอยากเล่นแล้วใช่ไหมงั้นข้าวกับน้องเค้กขอตัวไปเล่นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กดติด
อย่าลืม กดติดตาม Subscribe ตรงนี้นะคะ
ติดตาม subscribe ตรงนี้นะคะ
และอย่าลืมนะคะพลาด ห้ามลืมคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ที่พวกเรานะคะถ่ายมาทุกวิดีโอเลยนะคะ อย่าลืมกันนะคะ บ๊ายบาย
เค้กเป็นไรอ่ะ
ล้มแล้วข้าคือองครักษ์ของเจ้าหญิง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย